สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำกะเพรา ผัดกะเพรา ไม่กินแบ่ง นี่เมนูเราวันนี้ ผัดกะเพราไม่กินแบ่ง เอา ไม่ให้ถูกกันเลยใช่ไหมนี่ ไป พริก เมนูที่แพงที่สุดวันนี้ ผัดกะเพราไม่กินแบ่ง กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็กิน ซอสหอย ไป ไปต่อน้ำปลา ตามด้วยชูรสน้ำตาลไป นี่ เมนูพิสดาร ไม่กินแบ่ง รอให้เดือดก่อนนะครับ เมนูนี้ เมนูที่สุดแพงที่สุด คอยดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง นี่มาแล้ว ตามด้วยกะเพรา แล้วก็ไม่กินแบ่ง ไป ใส่ไป นี่ นี่ไม่กินแบ่งใช่ไหม นี่ คั่วไป นี่เป็นไงบ้าง เดี๋ยวสูตรของเรา เมนูวันนี้ผัดกะเพราไม่กินแบ่ง เรียบร้อยครับ เมนูผัดกะเพราไม่กินแบ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ